สวัสดีครับ พบกับคุณครูพาเที่ยวกันนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ เราจะไปกันที่ เขาหน้าแดงแคมปิ้ง
เขาหน้าแดง
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับ เราก็ออกจากนครมาก็
สี่โมง
สี่โมงกว่าๆแล้ว ตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอพระแสงก็ใกล้จะหกโมงแล้วกำลัง
เดี๋ยวไม่ถอดให้ไม่ถอดให้ค่ะ
กำลังจะมืดเดี๋ยว
ต้องรีบไปก่อน
ถ่ายคลิป ดูเรื่อยๆว่าไม่แน่ใจว่าไปถึงอ่ะจะถ่ายอะไรได้บ้าง ถ้ายังไงก็น่าจะเป็นพรุ่งนี้หรือไม่ก็ดูบรรยากาศกลางคืนไปก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยว่ากัน
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเดินทางกันครับป้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เดินทางกันลูกไป ตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบนาที เริ่มมืดแล้วเรายังไม่ถึงยังเหลืออีกประมาณ สิบสี่กิโล <coughs> จากในแมปนะครับ สิบสี่กิโล ไม่รู้ว่าทางจะเป็นยังไง ตอนนี้มีพี่ๆในกลุ่มก็ไปถึงกันบ้างแล้ว เราก็ กำลังไล่กวดใกล้ถึงแล้ว สิบสี่กิโลแป๊บเดียว เดี๋ยวก็ถึง ไปกันต่อครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา ใกล้ๆ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที แต่ว่าด้วยที่ ฝนมันตกอ่ะทำให้ ฟ้ามันมืดเร็ว ตอนนี้เราก็เหลือประมาณ สองสาม โลแล้ว ใกล้จะถึงแล้ว เดี๋ยวเรามาลุ้นทางขึ้นกันว่า ไปได้ไหม
หนึ่ง
เพราะว่าโอเคเดี๋ยวไปไปกันต่อเลยครับ
เฮ็ดเหรอ
โอเคเรา มาหมดถนน ปูนแล้วนะครับ ตอนนี้กำลัง ลัดเลาะไปถนนดินแดงเป็นร่อง โอ้ยสำหรับรถเก๋งนี่ งานเข้าเลย เดี๋ยวไปกันเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบ มาลายนี่ โดนไปแล้วหนึ่งจัก หมดแล้วที่ลำบาก ถ้ามาก็ระวังตรงนั้นกันด้วยนะครับ ก็เลี้ยวขวาตรงนี้ เมื่อกี้ถ้าเราไปลายขวาก็ไม่น่าจะโดน ทางดีมีเซเว่นอีกแล้ว โอเค ขอบคุณครับ
ต้องเล่าเล่าอิดครับต้องเล่าอิด
โอ้เล่าไม่ได้เลยเดี๋ยวโยน <laughs> โอ้เจ๊ปามเค้กขับขึ้นมานี่ โหดเอาเรื่องเว้ย ไม่เป็นไรใส่ L แล้วไปได้เรื่อยๆ ของ Honda มี L เนี่ย ถอยรอใหม่ ต้องเทคต้องเทค ลองดูคิดดิสปอร์ต ได้ได้ได้ไปได้ไปได้ เมื่อกี้โลช้าไปหน่อยตัว L เนี่ย โอ้ ไปเลยสีนวล ดีนะไม่ล้างรถมา ไปเลยสีนวลไปเลยลูก แค่นี้สบายเที่ยวไปจะทั่วประเทศเลยคันนี้ ครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ เขาหน้าแดงแคมปิ้ง <coughs> อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ มาถึงก็มีลมพัดเย็นเลย นี่ครับสมาชิกของเราก็มาถึงแล้ว โคหลงมารอแล้วครับ นี่ โอ้ยลมพัดใบ ดาริน ไหนดาริน เอ้ยเจ้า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 ระวังนะลูก ไหนน้องอะ โอ้เรามาถึงกันมืดเลยนะครับวันนี้ นี่ครับ เจ๊ปาม
กินเลยนะเดี๋ยวบกบกแย่งนะรีบกินนะ
<laughs> แม่ครัวของเรา เอาน้องกินข้าวเลยเหรอ ว้าว อ้ำอ้ำเลยลูกอ้ำอ้ำกินดีๆ
กินดีๆลูกกินดีๆ ค่ะตอนนี้ก็ประมาณสามทุ่ม นะคะก็ ตอนนี้ก็มาครบกันทุกคันแล้วนะคะ ดาริน ดาริน
กูรู้ว่าจับไม้จับไม้ผมบ้าได้
เต ดารินยังไม่นอนนะคะคืนนี้ เพื่อนเยอะ เพื่อนเยอะ เต็นท์หลังคาหมดเลยอ่ะยกเว้นคันนี้
วุ่นวาย
เต็นท์หลังคาหมดเลยอ่ะยกเว้นคันนี้คันเนี้ย
น่าต้องเปลี่ยนแล้วใช่ไหม ต้องเปลี่ยนอีกแล้วใช่ไหมจะได้เหมือนเพื่อนใช่ไหม
ไปก่อนช่วงนี้ชอบตังค์
ชดตัง ดาริน
รู้ตรงเก็บขาบ้านทาง ต้องเก็บขาบ้านทาง
เอ้ยขณะนี้ก็เป็นเวลาสี่ทุ่มกว่าๆดารินกำลังจะนอนแล้
ยังไม่นอนค่ะ
ว นอนยัง ยังเหรองอแงแล้วเนี่ย
มานอนลูกอ่ะดาริน
เอาจะเอาโทรศัพท์
ไม่ได้ไม่ได้ลูก
มืดเนี่ยป๊าป๊าจะเอาไฟมา ไหนขอดูหน่อย
ไม่ได้ลูกมานอนมา
โอเคครับเดี๋ยวขอตัวนอนก่อนนะครับพรุ่งนี้จะเจอหมอกไหมดาริน เจอหมอกไหมลูก
เจอ
เจอเอาโอเค ฝันดีครับ บ๊ายบายก่อน
ดีดีลูก
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายก่อน บ๊ายบายฝั่งนี้
บายบายป๊าป๊านู่นโอเค
อ่านอน สวัสดีตอนเช้านะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ ใกล้จะหกโมงครึ่งแล้ว ฝั่ง ฝั่งซ้ายยังไม่มีหมอก แต่ฝั่งเขา เริ่มมีหมอกแล้วครับ ไหลมา ขอให้มาถึงฝั่งนี้นะ วิวก็จะประมาณนี้ครับตอนนี้ผมถ่ายกับเลนส์วายของ ของโทรศัพท์ วิว โอ้เสียดายถ้ามีหมอกสวยนะที่เนี่ยที่เรารีวิวมา เดี๋ยว อาจจะเอารูปตอนมีหมอก ลงให้บ้าง เดี๋ยวมาลุ้นกัน มาแล้วครับโกหลงของเราเจ้าประจำ
กาแฟเช้าเช้าครับ
ไอ้ยะ
หน้าเขาหน้าแดงแคมปิ้ง
อากาศดี เขาหน้าแดงแคมปิ้งอากาศดีเมื่อคืน
สำคัญครับไม่กลัวครับต้องใส่ไม่กลัวก่อน
เออ เนี่ยฝั่งนี้มีหมอก สวยเลย
นี่อะไรป่านเม็ดนี่
กล้องวัยรุ่นกล้องวัยรุ่น
เช้านะครับ
โอ้หมอกมาแล้วฝั่งนี้ ลงมาข้างล่างได้ไหม <laughs> ตื่นแล้วเหรอพี่เตง
แต่ไม่บอกแต่ก็ตื่นไม่เร็ว
ค่ะ ตอนนี้เราก็จะออกจากเขาหน้าแดงแคมปิ้งนะคะ อยู่ที่อำเภอชัยบุรี จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะสำหรับ สถานที่นะคะ ลานเนี่ยก็จะมีทั้ง จอดแคมป์ได้แล้วก็ลานเต็นท์พื้นได้นะคะ ได้ได้หลายหลังอยู่นะคะ แล้วก็ห้องน้ำก็มีประมาณสี่ห้องนะคะสี่ห้องน้ำไม่ไม่เย็นมากสบายอยู่นะคะ แล้วก็มี จุดล้างจานจะจะจะลงไปนิดนึง แต่ว่ามันมันก็ไม่ได้ลำบากไม่ได้ไกลด้วยนะคะ แต่ห้องน้ำเนี่ยเดินนิดนึงนะคะ ส่วนค่ากลางค่าบริการนะคะ อยู่ที่หลังละไอ้คนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท นะคะ มีอะไรเพิ่มเติมไหมปะ
เอ่อเพิ่มเติมน่าจะเป็นเรื่องทาง ถ้าช่วงฝนตกๆอ่ะรถรถเก๋งรถเก๋งนี่เหนื่อยหน่อย
ค่ะ
เพราะว่าทางทางพอฝนตกมันจะเป็นร่องแล้วก็ลื่น แต่แต่เมื่อวานเราเอาบีโอมาบีโอมาขึ้นมาได้
อืม
มีพี่ปาม
ขึ้นได้ แต่ถ้าฝนตก
พี่พี่เขามาก็พารถเก๋งมา
ถ้าฝนตกน่าจะไม่ได้นะ
ฝนตกน่าจะไม่ไม่ไม่ไหวเท่าไหร่
รถเล็กรถเล็ก ถ้าฝนตกน่าจะต้องเป็นโฟร์วีเลยอ่ะ
แต่ถ้าเป็นกระบะเป็นกระบะนี่มาได้ครับ ถึงไม่โฟก็มาได้สบาย ถ้าเป็นรถเก๋งก็ลองโทรถามเจ้าของดูก่อน เดี๋ยวเราจะแปะเบอร์ไว้ให้ในในโพสต์ใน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 โพสต์ใน YouTube นี่แหละ โอเคครับ
เมื่อวานก็มาถึงค่ำด้วย
อืม
มันยังไม่ไม่เห็นไม่เห็นอะไรชัด
เออมืดแล้วเรามา ใช่
เท่าไหร่
โอเค
ค่ะ โอเคบ๊ายบายดารินสวัสดีค่ะ
อ่ะ เอาบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามด้วยนะครับ ช่อง YouTube ของเรา
คุณครูพาเที่ยวเพจ เฟซบุ๊ก ก็คุณครูพาเที่ยวค่ะ
บ๊ายบาย ดาริน
สวัสดีค่ะแล้ว